ค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่อง
ทำไมฉันถึงต้องเกลียดกับคุณเหลือเกิน
ไอ้ไอ้ ไอ้ย่า คิด
ฉันไว้ใจยากจริง
แคท วันนี้นะคะก็จะมารีวิวน้องพวงกุญแจกับน้องหนังยางกันนะคะ นี่คือพวงกุญแจนะคะเป็นสีม่วงทุกคนบอกว่าเฮ้ยได้ยินเสียงกริ่งกริ่งกันนะ ทุกคนแต่จริงๆนะคะ มันไม่ได้มีแค่ปอมๆนี้นะคะ มันมีนี่ด้วยตุ๊กตา ดูหน้าตาน้องสิทุกคน นะคะน่ารักไหม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไปดูเลย เดี๋ยวพี่ขอเสกมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไกลมากเลย ต้องเสกมารู้แหละ ปิ้ง นี่ขอให้ตุ๊กตาที่พี่ตามหาอยู่ในนี้ อยู่ในมือนี้เลย จิ้ง แค่ได้มาแล้วนะคะ เป็นน้องนี่ เป็นพวงกุญแจเหมือนกันเลย เป็นพวงกุญแจนะคะ แต่ว่าเป็นคนละแบบกันนะคะ คนละแบบของกับอันนี้นะคะ กับอันนี้ อันนี้นะคะ มันเป็น คนละแบบกันเด้อ อันนี้เป็นสายไม่เหมือนกันนะคะ สายไม่เหมือนกันเด้อ แค่ถ้าใครอยากรู้อีกอย่างหนึ่งดู ปิ้ง
ไม่สบายหรือเปล่าคะ
ปิ้ง แค่ นี่คือหนังยางค่ะ เป็นหนังยาง รูปน้องนี้นะคะ น้องหนังยาง เป็นหนังยางมีสีเหลืองด้วยนะ พี่ซื้อสีเหลืองมาอันนึงไหนซื้อมาสองอัน สวยมากเลย ซึ่งพี่ก็มีของพิเศษพิเศษด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ไปกันเลย
ฉันไม่จ่าย
ปิ้ง ปิ้ง นี่ค่ะโบกับน้องกระเป๋านะคะ โบเดี๋ยวให้ดูโบก่อน
ฉันเหมือนเป็นเจ้าของที่นี่
โบก็เป็นโบรูปนี้นะคะ
ทำไมต้องจ่ายเงิน
สีฟ้ามีสีม่วงด้วย
ที่นี่เป็นศูนย์สุญญากาศ
แล้วก็มีกระเป๋า
มีระบบระเบียบปฏิบัติ
ตังน่ารักมะ
ไม่ใช่แผงผัก
น้องมิคุมั้ง
ที่จะมาขออะไรกันง่ายๆฟรี
นี่ น่ารักมากเฮ้แต่เราไปดูทุกอย่างกันว่า
ๆแล้วการที่คุณจะมาอ้างว่าเป็นเจ้าของที่นั่นที่นี่
มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย แต่ขออนุญาตตั้งก่อนนะคะ
เอาไปปล่อยเด็กคนนั้นจริงๆก่อนดีกว่าไหมคะ
ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้าง
คงอีกไม่นานหรอกค่ะ
ปิ้ง ปิ้ง นี่ค่ะทั้งหมด โอโน เต็มมือเลยค่ะทุกคน เฮ้
แล้วท่านท่าจะได้ยินอดีตสนมแค่ครั้งเดียว
น้องโบก็อยู่โดดเดี่ยวมาก
แค่ครั้งเดียวอะชีวิตเปลี่ยนเลย
โบนี้นะคะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตั้งนะคะ
จะมาทนกับไอ้ผัวเมียหน้าเนินน่ะได้
โบ เอา
ผมไม่ได้อยากมี
จะไม่มีการพลาดแบบนี้อีกแล้ว
ชิปปึง
เออนี่แล้วคุณโทรหารัฐหรือยัง
หนังยาง อ่ะน้องนะคะ
ยังเลยค่ะ
ถ้าใครอยากดู เลยอยากดูแบบเต็มๆนะคะก็ไปดูได้เลย
ก็อยู่กันสองคนเงียบแบบนี้นะ
แป๊บนึงนะคะ
อีกไม่นานรัฐต้องอยากแต่งงานกับลูกแก้วแน่ๆค่ะ
ชิป น้องน่ารักมากเลยจัดก็ต้องยากนิดนึงนะคะ
และถ้าได้ค่าสินสอดมาเมื่อไหร่นะ
ไปดู
ดีจะเอา
เต็มๆกันปิ้ง นี่ค่ะน้องกระเป๋า อันนี้น้องพวงกุญแจนะคะหนังยางแล้วก็กิฟต์ค่ะแล้วก็พวงกุญแจสีม่วงแบบมีปอมๆด้วยนะคะ อ่ะ
ไม่ได้เห็นคุณยิ้มแบบนี้มานานแล้วนะ
ไปดูโอ้สวยมากเลยค่ะ สวยสุดๆนี่ดูอันนี้ยิ่งน่ารักค่ะอันนี้น่ารักสุดแล้ว น่ารักมาก
ถ้าเราได้ค่าสินสอดมาเมื่อไหร่อะ
แล้วก็โบนี้ก็น่ารักนะคะแล้วก็หนังยาง
จะเอาไปใช้หนี้ให้หมด
หนังยางไม่กล้าถือ
จะได้ไม่ต้องเครียดอีกแล้ว
กลัวมันตกนะคะ นี่คือหนังยางค่ะ
ความสุขอย่างเดียว
หนังยางแล้วก็น้องพวงกุญแจ น้อง นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่ถ่ายที่ตั้งโทรศัพท์ไปด้วยเลยที่ตั้งโทรศัพท์ของพี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่พี่ตั้งโทรศัพท์หรือตั้งกล้องทุกครั้งก็พี่ก็ใช้นี้นะคะ คือเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาต เอิ่มไปไปถ่ายแบบปกตินะคะ กลับมาแล้วค่ะ
ก็เป็นค่าดีเลยล่ะ
ทุกคนได้รู้แล้วใช่ไหมคะ น่ารักกันไหมเอ่ย
รัฐอยู่ไหนอะขอแม่คุยด้วยหน่อยสิ
ถ้าน่ารักนะคะกดหนึ่ง
คุณแม่อยากคุยกับพี่รัฐเหรอคะ
แต่ถ้า ไม่น่ารักกดสอง โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ก็จะไปพาไปดูที่เก็บนะคะ แป๊บหนึ่งนะ
พี่รัฐเข้ามาแล้วนะคะคุณแม่
ขออนุญาตปิดหน้าจอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวลูกแก้วจะบอกพี่รัฐให้นะคะว่าอาหมอกับคุณแม่ฝากเยี่ยม
ซิง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปดูที่เก็บของน้องกัน ปิ้ง นี่ค่ะที่เก็บของน้องน่ารักไหม
น่าจะออกจากโรงพยาบาลวันพรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะ
น่ารักไหมเออลืมรีวิวอันนี้นะอันนี้น่ารักมากเลย
ฟังจากเสียงลูกแก้วแล้วเนี่ยนะดูท่าทางเขามีความสุขกันมากเลย
โอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเก็บกัน จัดก่อน
เราจะได้สินสอด
ก็ดี ผมเจอกันทุก
คุณหมายความว่ายังไง
ผมอาจจะขอพัก ผมจะขอวางมือจากลา
กิฟอ้อหนังยางน่ารักมาก
ไม่ได้นะคะ ดีไม่ยอมนะ คุณจะวางมืออะไรอะคะ ถ้าเหนื่อยก็พัก คุณก็ทำงานให้มันน้อยลงหน่อย แล้วต่อไปก็รับแต่คนไข้ วี ไอ พี ดีนะ เดียรู้นะ
ทุกคนดูน้องกบดิ
ว่าดีทำให้คุณไม่พอใจบางเรื่อง
โอเค ไปนั่งกัน เดี๋ยวพี่จะดีดนะคะ พี่จะดีดนะ
ก็ได้
ปิ้ง
แต่ที่ดีทำไปอ่ะ คุณก็รู้
ปิ้ง
กว่าที่เราจะมาถึงวันนี้ได้
โอ้ย ทุกคน
เราผ่านอะไรกันมาบ้าง
เราก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็
ตอนนี้ทุกอย่างเกือบจะดีอยู่แล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอพอแค่นี้นะคะ
คุณจะมาเถียงกันอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
แล้วก็ถ้าใครอยากได้อะไรนะคะ บอกคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็บอกที่อยู่มาให้ด้วย เดี๋ยวพี่ถ้าถ้าพี่ถ้าพี่สนใจนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะพี่ก็จะไปเอิ่มไปส่งให้นะคะ เพราะว่าอันนี้พี่ไม่ค่อยใช้ค่ะ ถ้าใครอยากถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาเด้อ คอมเมนต์มานะคะ คอมเมนต์มาเด้อ บ๊ายบายยังไม่จบ อย่าเพิ่งปิด ยังไม่จบ อย่าเพิ่งปิด
โอเคครับกลับไปจะได้เจอพ่อพอดี
ทุกคน ก็คือ
พ่อก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
พี่ลืมรีวิวอันนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บึ้ง